ใช่ไหม เออ คงไม่จำเป็นเนาะ ถึงเขามาบอกเราทุกเม็ด เราก็ เราก็อะไรอ่ะ เราก็ไม่น่าจะเดือดร้อนนะเออ ใช่ไหมครับ หรือใครจะว่าไงอ่ะ ลุงหงอกว่างั้นนะพี่ อย่างนี้เป็นต้น งั้นมนุษย์พันธุ์พิเศษเขามีนะฮะเขามี แต่เรายัง เราท่านกันแล้วกันนะ ยังไม่รู้จัก ว่า เขาคือใคร มีตัวเป็นๆเดินดินกินข้าวแกงหรือเปล่า เขามีแน่ๆครับ ทีนี้ เขามีแน่ๆ เราจะรู้เขาได้ยังไงทีนี้อ่ะ เห็นไหมครับ ก็ลุงถือโอกาสให้ให้หลักคิดเอาไว้เฉยๆนะครับ เราจะรู้ได้ไง ถ้าตราบใดที่เรายังเดินตามหลังเขาอยู่เขาคือคนนั้น เขาคนนั้นก็คือมนุษย์พันธุ์พิเศษ ถ้าเรายังเดินตามเขาอยู่ ครับ เราจะไม่สามารถรู้เขาทั้งหมดแน่นอน ถ้ารู้ก็รู้ด้านเดียว คือด้านข้างหลังไงก็เพราะเราเดินตามเขาไง มันก็เห็นเขาแค่ด้านเดียว ด้าน ร้อยแปดสิบองศา นะเพราะเราเดิน ตามเขา ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แล้วถ้าหากว่าเดินคู่ขนานกับเขาทีนี้เอา มันก็เห็นร้อยแปดสิบองศาของขวาด้านขวาของเขา และหรือเห็นร้อยแปดสิบองศาด้านซ้ายของเขาเท่านั้นเอง อ่า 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 เออ ถ้าไปอยู่ด้านหน้าของเขาแบบนี้เอา มันก็ผิดเงื่อนไขอ่ะเพราะอะไรถ้าเราเดินตามเขาอยู่ไง เออ ใช่ไหมฮะมันจะไปรู้ด้านหน้าเขาได้ยังไงล่ะ เออเพราะมนุษย์มันคิดแทนเขาไม่ได้ มันเห็นอะไรข้างหน้าเนี่ยมัน มันเห็นไม่เหมือนกันยังไงก็ไม่เหมือนกันนะฮะร้อยแปดสิบองศามันรู้แต่อะไร ต่อมีอะไรมันเคลื่อนไหวเคลื่อนที่กันอยู่ มันจะไปได้ยังไงอ่ะ เนี่ย หลักคิดอย่างเงี้ยพึงมีพึงได้นะครับผม มิฉะนั้นแล้ว เอาละ ในเมื่อมันเห็นได้ด้านเดียวของเขา โอเคไหม โอเคไหม โอเคนะ มันก็รู้แค่ด้านเดียว ทางโลกเขาบอกว่ารู้ด้านมืดด้านสว่างไง อย่างนี้เป็นต้น มันสว่างหรือมืดก็ไม่รู้แล้วครับก็รู้แค่ด้านเดียวอ่ะ ชัดเจนไหมครับ เอาล่ะทีนี้ยกเว้น ทำได้ไหมล่ะ เราไป เป็นตัวเขาเนี่ยทำได้ไหมล่ะ อยู่ในตัวเขาคน อยู่ในตัวเขาเขาที่ว่าคือมนุษย์พันธุ์พิเศษพิเศษนะครับ ทำได้ไหมล่ะ ถ้ามันทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับสภาพโดยดุษฎี จะอดครวญไปทำไมล่ะ เออ เออ กลับมาเป็นเราไม่ดีก็เลย ในเมื่อเราเป็นเขาไม่ได้ ก็เขาคือเขาเราคือเรามันก็จบตรงนี้อ่ะ ใช่ไหมอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราอยากจะรู้เรื่อง ของเขาเขาคือมนุษย์พันธุ์พิเศษพิเศษนะ อยากจะรู้ใช่ไหมอยากจะรู้ไหม เอาตัวเราไปเป็นตัวเขาสิครับ ทำยังไง เป็น เอาเชือกผูกติดกันได้ไหมครับ เอาตะปูแปดตีกันได้ไหมครับ เออ เอาเหล็กในสวมใส่กันแต่กันได้ไหมครับ ต่อเชื่อมกัน ในแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเงี้ย ได้ไหมครับ มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเช่นนี้แหละ ลุงเคยพูดเอาไว้ว่า เจ้าชายสิทธัตถะไม่ใช่พระพุทธเจ้า